สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมจีจี้นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย ฮานอยนะครับผมสูตรเม็ดเดียวสามฮานอย วันที่เก้าเดือนหกปีหกเจ็ดนะครับผม เมื่อวานนี้ก็ ออกตองสามนะครับผมก็ เสียดายจริงๆเนาะ อืมก็ให้ก็ให้สามนะ เน้นเป็นพิเศษกับปกตินะครับผมก็ จะสามอื่นก็ไม่ได้นะออกมาสามสามสามนะก็จบเลย อ่ะ จบเลยครับผมไม่ได้จับเลขเบิ้ลให้นะ สามห้านะครับผมก็ไปอยู่หน่วยเฉพาะกิจนะ เออเสียดายจริงๆเลย อ่ะมาตามกันต่อนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับน้องสายคนนี้ด้วยนะครับนะ มาดูตัวเลขกันเลยครับผม มาดูแนวทางของวันนี้กันเลยนะครับผม ฮานอย เม็ดเดียว เด่นวันนี้ครับผม อ่ะวันนี้ผมให้เจ็ดนะครับ เจ็ดนะครับผมเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดสาม เจ็ดหกแล้วก็เจ็ด สอง กันเจ็ดหกเจ็ดสองไม่มีแต่เจ็ดแปด ไม่มีแต่เจ็ดแปดกับเจ็ดเจ็ด สามหน่อยนะครับผม อ่าพิเศษ วันนี้ขอให้มีเจ็ดมาครับผม วันนี้ขอให้มีเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าครับผม เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าพิเศษผมให้ สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ ปกติก็สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ วี ไอ พี ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ผมเน้นให้สองรอบเหมือนเดิมนะเป็นพิเศษกับปกติ นะสามฮานอยวันนี้ครับผมก็ขอให้มีเจ็ดมานะครับนะ วันนี้ วันนี้เข้า <laughs> ก็ขอให้เข้านะเมื่อวานนี้ออกตองสามนะยอมเลยครับผม โอ้จะสามอื่นก็ไม่ได้นะสามสามสามนะ เนาะเสียดายจริงๆเลยไม่ได้จับเลขเบิ้ลให้ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ